อัปเดตการสมัคร Line Voom ฟีเจอร์ใหม่ที่ไม่ใหม่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ต้องมี สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการสมัครนะครับ ตัว Line Voom นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละนะครับ แล้วก็ผมเองก็ไม่ได้มาเข้ามาเล่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้เล่น ไลน์ เท่าไหร่ แต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในใน ไลน์ เนี่ยนะครับในไทม์ไลน์ของเราตอนนี้ไทม์ไลน์เราไม่มีแล้วนะ มันจะเป็นคำว่า Voom แทนนะครับเพื่อนๆก็คือคำนี้ นี่ นี่นี่คำนี้นะ Voom Voom นะครับเป็น Voom แทน นะครับเป็นคำว่า Voom อ้าวไม่ขึ้นนะครับ อ่ะอันนี้นี่ Line Voom นะครับก็จะเป็นทั้ง ไลน์ แล้วก็เป็นทั้งไทม์ไลน์อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดเข้าไปดูนะครับมันเป็นทั้ง ไลน์ และไทม์ไลน์ตอนแรกผมก็เอ๊ะ Voom มันคืออะไรนะก็ไม่ได้เข้าไปศึกษาเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัวแต่ไปจับ ทำตลาดในบนแพลตฟอร์มต่างๆอยู่นะครับอ่ะพอเราเข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เห็นไหมก็จะมีวิดีโอมันจะมีแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือแนะนำ นะครับ ไลน์แนะนำกับเราเนี่ยติดตามก็จะเป็นเพื่อนเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ถามว่าแล้วมันยังไงอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับก็จะมีเพื่อนๆที่เอา TikTok ไปลงใน TikTok เนี่ยมันเป็นก็คล้ายๆกับของ TikTok ใช่ไหมครับก็คือเป็นคลิปวิดีโอสั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำตลาดหรือว่าเราต้องการรีวิวสินค้าเห็นไหมเนี่ยครับเขาทำรีวิวสินค้า เนี่ย วิธีการทำรีวิวสินค้าผมก็เลยมองว่าเออเฮ้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่เราสามารถทำตลาดได้เราสร้างตัวตนได้สร้างแบรนด์ได้แล้วก็มีการลงโฆษณาด้วยนะครับแต่เรื่องของการลงโฆษณาตรงนี้เนี่ย อาอาจจะต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนว่าเอ้ยเขาลงโฆษณากันยังไงเห็นไหม เนี่ยนะครับก็มีคนเอามาทำตลาดเยอะแยะมากมายเลยบางคนเนี่ยนะครับก็คือเราก็โหลดข้อมูลจากใน TikTok นั่นแหละ นะครับโหลดข้อมูลอ่ะมาตรงติดตามติดตามก็มีวิดีโอแนะนำอีกเห็นไหมเนี่ยนะครับมีเพื่อนมีรูปภาพมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออเฮ้ยมันก็มีอะไรแปลกๆดีนะแล้ววิดีโอนะครับอย่างที่บอกคือวิดีโอเนี่ย เราทำวิดีโอมาหนึ่งตัวใช่ไหมครับเราเอาลงใน ในไทม์ไลน์ในใน Voom ของ ไลน์ ก็ได้เอาไปลงใน TikTok ก็ได้เอาไปลงใน YouTube Short ก็ได้แต่ว่า YouTube Short อะตอนนี้รู้สึกว่ามันจะได้แค่หนึ่งนาทีอาจจะน้อยไปแต่ว่าใน TikTok ตอนนี้เนี่ยเขาให้เราลงวิดีโอได้ยาวสุดถึงสิบนาที สิบนาทีนะครับถือว่า เยอะมากนะครับแล้วก็ใน ไลน์ แล้วเอาไปลงที่ไหนได้อีกเอาไปลงใน Lead ใน Lead ของ ใน Reels ของ Facebook ก็ได้นะครับ ใน Facebook มันจะมีคำมันจะมี Reels ให้เราเอาคลิปวิดีโอไปลงสั้นๆนะครับเพื่อนเห็นไหมวิดีโอหนึ่งตัวเราทำขึ้นมาเนี่ย เราทำตลาดได้เยอะมาก นะครับ โดยเฉพาะในใน ไลน์ ทำไมถึงถึงโดยเฉพาะใน ไลน์ เพื่อนเราบางคนเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นอ่า ไม่ได้เล่น TikTok อ่ะจริงๆเพื่อนๆลองลองสังเกตบางคนไม่เล่น TikTok เลย เล่นแต่ไลน์อย่างเดียว เพราะอะไรบางคน ขี้เกียจสมัครเปลืองเครื่องเครื่องช้า แล้วพอเข้ามาเล่นใน Voom ของ ไลน์ ก็มีคนที่อยู่ใน TikTok เอามาลงในในอ่า Voom ของ ไลน์ เห็นไหมครับ ก็เท่ากับว่าก็ไม่ต้องเล่น TikTok ก็ได้ใน Voom ก็มี ถูกไหมครับ ใน Voom ของ ไลน์ ก็มี เราก็มี ไลน์ ปกติอยู่แล้ว อย่างเงี้ยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย นะครับ คือ ไลน์ เองเนี่ยก็มีปริมาณการใช้ของคนเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้น้อยนะครับ ติดหนึ่งในห้าใช่ไหมของการใช้งานมากที่สุดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง target เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำตลาดได้ เพียงแต่ว่าใครล่ะจะเข้ามาทำตลาดในจุดนี้ก่อน อาจจะเอามารีวิวแฝงบ้างนะครับ อาจจะเอาทำรีวิวตรงๆ หรือบางคนอาจจะมารับรีวิวอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนก็รับรีวิว แล้วก็รีวิวใน TikTok เสร็จก็เอามาลงใน Voom ต่อ แต่ว่าทีเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่ากฎระเบียบแล้วก็เงื่อนไขในการลงวิดีโอของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปศึกษานะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาบอกเล่ากันนะครับ ว่าเขามีกฎอะไรบ้างนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาสมัคร Voom กันก่อนนะครับ นี่เลยให้เราคลิกเข้าไปเนี่ยนี่ Voom นี่เนี่ยคือนี่คือ Voom นะครับ หน้าตา Voom ของเราอ่ะเสร็จแล้วให้เราคลิกที่รูปเราที่เป็นรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะ นี่เลยนะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีเมนูนี่นะครับ สร้างบัญชีทางการอ่ะกดเข้าไปครับ สร้างบัญชีทางการ ก็จะมีให้เราเลือกสองแบบนะครับ แบบที่เป็นนะครับ สร้างบัญชีทางการกับเชื่อมการเชื่อมบัญชีทางการที่มีอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะต้องมาอ่านว่าแล้วเขาให้เราสมัครยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสมัคร แบบนี้แบบนี้นะ สร้างบัญชีทางการแบบนี้เลยนะครับอ่ะสร้างบัญชีทางการกดปุ่มเขียวนะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ ให้เราตั้งชื่อนะ อ่าเราก็ตั้งชื่อ ตรงนี้เขาให้เราตั้งชื่อใส่ชื่อนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ เป็นอะไรธุรกิจประเทศอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมเริ่มใส่ก่อน ทีนี้ประเด็นก็คือนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะถูกเชื่อมโยงไปที่ Line Official Account หรือว่า ไลน์ โอ เอ Line Official Account หรือว่า ไลน์ โอ เอ อ่า นั่นแปลว่าเราต้องมี ไลน์ โอ เอ ใช่ไหม ก็ถ้าเรานะครับยังไม่ได้สมัคร ไลน์ โอ เอ ก็คือให้เราใช้ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ให้เราใช้ปุ่มนี้ได้เลย แต่ถ้าใครมี ไลน์ โอ เอ อยู่แล้วนะครับ ท่านที่มี ไลน์ โอ เอ อยู่แล้วเนี่ย ก็ให้ไปสมัครปุ่มนี้ อ่ะ ออกมาก่อนนะ นะครับ การสมัครเนี่ยนะครับ อ่ะ ผมขออนุญาตย้อนออกมานะที่ปุ่มนี้นะครับ กดสร้างนะครับ ท่านที่มี ไลน์ โอ เอ อยู่แล้ว มีอยู่แล้วนะ ให้กดอันนี้นะครับ อย่างผมจริงๆผมมีอยู่แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสร้าง เพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ไม่มี ถูกไหม ก็จะสร้างแบบอันปุ่มสีเขียวแทนนะครับ ก็กดที่ปุ่มสีเขียว โอเคไหมอ่ะย้อนลงมานะครับ จะได้ไม่ไม่ตกใจหรือแปลกใจ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองสมัครก่อนนะ ใส่ข้อมูลก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาบอกกัน อ่ะนะครับ ผมก็ตั้งชื่อแบบนี้นะ นี่เลยนะครับ ก็คือ อันนี้ลองตั้งไปก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวจะไปตั้งอีกอันนึง แล้วก็อันนี้ อันนี้ชื่อตรงนี้เนี่ยเป็นชื่อของธุรกิจเราก็ได้นะครับ ร้านขายชาบู ร้านขายกาแฟอะไรเงี้ย เราก็ตั้งชื่อตรงนี้เป็นชื่อธุรกิจไปเลย ส่วนหมวดหมู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็เราก็เลือกดูว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ สุขภาพความสวยความงามอสังหาเราก็เลือกได้ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีหมวดหมู่ย่อยมาให้เราเลือกอีกนะครับ ก็คือเนี่ย เราก็ต้องไปเลื่อนหาว่าเราอยู่ในหมวดไหน อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราอยู่ในประเทศอะไรเนี่ย จิ้มเข้าไปก็จะเป็นประเทศเห็นไหม แค่นี้ครับ แล้วทีนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเงื่อนไขของ ไลน์ เห็นไหมเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเรากดสร้างบัญชีตรงนี้นะครับ กดสร้างปั๊บ ก็อ่านได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็กดปุ่มเขียวเลย ยอมรับ ยังไงก็ต้องยอมรับถูกไหม ถ้าไม่ยอมรับก็ใช้งานไม่ได้นะครับ อ่ะ เราก็จะได้ Voom ของเรามาแล้ว เห็นไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างโพสต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองสร้างโพสต์ คราวนี้ในการสร้างโพสต์เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีให้เราใส่รูปภาพ ใส่วิดีโอ ใส่อะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะเป็นคูปองของ ไลน์ เห็นไหม คูปองของ ไลน์ เอ่อ ของอะไรครับ คูปองของ Line Official Account ใน ใน Official Account ก็จะมี ไลน์ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ รูปกล่องนี่คืออะไร คำถาม อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพ อ่า เห็นไหม เป็นรูปภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ ถ้าเรามีวิดีโออยู่นะครับ เราก็ไปเลือกเอาวิดีโอมาใส่ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องทำ ทำขึ้นมานะครับ ก็ต้องทำขึ้นมา อ่า แต่ว่าอันนี้คือเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเราสมัครเสร็จแล้วนะ เราสามารถใช้งานได้แล้ว เราสามารถโพสต์ได้แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองโพสต์รูปสักรูปหนึ่ง โพสต์รูปอะไรดี เดี๋ยวหารูปก่อนนะ อ่ะผมก็ ไม่ค่อยมีรูปเนาะนะครับพอดีอันนี้ไปแคปรูปตัว ที อาร์ เอ็กซ์ มาการเลือกรูปภาพเราก็เลือกจากตรงนี้ได้นะครับก็เหมือนกับเราเล่นเล่นโพสต์ข้อมูลทั่วไปนะครับแล้วก็มาใส่ข้อความแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีให้เราตั้งเวลาได้แต่เราไม่ตั้งเนาะเราก็ตั้งเวลาโพสต์เห็นไหมตั้งเวลาโพสต์ได้ด้วยนั่นแปลว่าถ้าเราถ้าเราทำตลาดใช่ไหมครับถ้าเราทำตลาดเราตั้งเวลาโพสต์ไว้ช่วง เจ็ดโมงถึงแปดโมงหรือเก้าโมงอย่างเงี้ยคนเขาเข้ามาเล่นเฟซเขาเข้ามาเล่นไลน์ใช่ไหมเข้ามาส่องไลน์เข้ามาอะไรเงี้ยเข้าเฟซเข้าอะไร ก็อาจจะไปเด้งหน้าฟีดของเขาไปเด้งหน้าไทม์ไลน์ของเขามีหน้าที่ของเราคือต่อไปคือเราต้องเอาสิ่งที่เราโพสต์เนี่ยไปแชร์ต่อ นะครับอันนี้คือผมจะโพสต์ให้ดูนะอันแรกก็เลือกโพสต์เลยนะครับปึ๊บ นะมาแล้วนะครับก็โพสต์ไปแล้วก็กดถูกใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีกระดิ่งแจ้งเตือนมีสถิติมีการแก้ไขข้อมูลนะครับแล้วข้างบนมีอะไรอ่ะต้องดูตรงฟันเฟืองมีอะไร นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลบัญชีนะครับคัดลอกลิงก์ อันนี้ก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ของเราอันนี้จะเป็นลิงก์อะไรครับลิงก์ของ Voom เรานั่นเองนะครับของ Line Voom ของเรา เราก็เนี่ยคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เอาไปแชร์ทีนี้เนี่ย เราก็เสร็จเราก็ต้องทำอะไรครับใส่รูปภาพเห็นไหมเราต้องมีรูปภาพนะรูปภาพของเราก็คือเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยจิ้มที่รูปตรงนี้จิ้มที่ตัวรูปนี่นะครับจิ้มเข้าไปเลยปั๊บแล้วเราก็ไปเลือกรูปมาใส่นี่นะครับเดี๋ยวหารูปก่อนนะ อ่าเวลาจะใส่รูปเห็นไหมครับแต่สังเกตนะเนี่ยเราก็จิ้มจิ้มเสร็จเราเราใส่ตรงรูปโปรไฟล์ปุ๊บเห็นไหมเราจิ้มตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือกทีนี้เราจะเลือกว่ามาจากคลังจากการถ่ายภาพหรือจากไฟล์ก็เลือกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ อ่ะพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับเราก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้มาแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้มาแล้วอ่า เสร็จแล้วนะครับก็เรียบร้อยทีนี้เรามาดูต่อมันจะมีจุดจุดสามจุดตรงนี้คืออะไรนะครับเราก็จิ้มดูให้หมดอ่ะก็เป็นแก้ไขข้อมูลหรือว่าลบรูปภาพเช่นกันหรือว่าเราจะเข้าไปหรือว่าเราจะมากดแก้ไขตรงนี้ นะครับก็ได้ อ่าอ้อโทษทีอันนี้ไม่ใช่แก้ไขนะครับถ้าเป็นรูปของดินสอตรงนี้เนี่ยนะครับจะก็จะเป็นในส่วนของการ โพสต์ใหม่นะครับโพสต์ใหม่เราต้องการโพสต์ใหม่ก็คือกดโพสต์ตรงนี้นะครับกดโพสต์ตรงนี้ผมก็ใหม่นะครับนี่คือต้องต้องขออภัยด้วยก็สอนแบบดิบๆเลยนะครับลองเล่นลองกดในในนี้เลยนะครับเพราะว่าการสมัครเนี่ยเราจะสมัครได้ ได้ครั้งเดียวนะครับเราจะสมัครซ้ำในอันอื่นเนี่ยก็คือเราก็สมัครได้นะถ้าเราจะทำนะครับเพื่อนๆเนี่ยเสร็จแล้วอันที่แล้วตรงที่เป็นรูปตัววูมคืออะไรอ่ะลองกดดูนะครับ อ่าไม่มีอะไรนะครับตรงกระดิ่งเนี่ยกระดิ่งนี่น่าจะเป็นการแจ้งเตือนว่าเรามีการโพสต์นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสถิตินี่มีการดูได้ว่ามีคนเข้ามาดูของเราไหมอะไรไหมนะครับมีผู้ติดตามไหมมีบล็อกไหมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ทำได้ตรงนี้ อ่ บัญชีอ่าอันนี้ก็จะเป็นบัญชีของเราเราก็เข้ามา ทำได้นะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นจริงๆอันนี้มันเป็นบัญชีของ ไลน์ โอ เอ เลยนะครับเพื่อนๆเหมือนสมัคร ไลน์ โอ เอ เลยอะนะครับเนี่ย นะครับก็คือใช้กับ ไลน์ โอ เอ เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปสมัครใหม่ในบัญชีที่ผมมีอยู่แล้วนะครับอีกอันหนึ่ง สิทธิต่างๆอ่าเห็นไหมมีเพิ่มแอดมินได้ด้วยนะครับนี่เพิ่มแอดมินได้ด้วยนะนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็กลุ่ม ก็มีอะไรให้เราเล่นเยอะนะครับบูมคัดลอกบูมไปซิ เราลองคัดลอกลิงก์นะอันนี้คือผมคัดลอกลองลองคัดลอกลิงก์แล้วเอามาวางดูซิว่ามันจะขึ้นว่ายังไงนะครับเพื่อนๆ อ่ะ โอเค มันก็จะดึงข้อมูลใน Voom ของเรามาใน Line Voom ของเรามาทีนี้ถ้าเราตรงนี้เนี่ยแปลว่ารูปโปรไฟล์เราตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็อาจจะตั้งเป็นรูปของถ้าเราทำตลาดใช่ไหมครับเราก็ทำในรูปของร้านค้า เราเอาโลโก้ร้านค้ามาวางแต่ว่าเราต้องจัดคอมมู ขัดอะไรนะจัด จัด เขาเรียกว่าอะไรคอมมูนิไอตัว โลโก้ให้ดีนะครับให้มันอยู่ตรงกลางเพราะว่านี้มันจะเป็นขนาดแนวแนวแนวนอนนะครับแนวนอนก็เท่ากับจอคอมก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่านะครับพิกเซลนะเนี่ยอันนี้คืออันนี้คือผมคาดการณ์ประมาณนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดให้ตัวโลโก้เราเนี่ยมันอยู่ตรงกลางพอดี ก็จะได้เห็นโลโก้ของร้านเราเนี่ยพอดีนะครับอ่าโอเคไหมอันนี้ผมขออนุญาตไม่โพสต์นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้นะครับในไลน์อันนี้ อ่าย้อนออกมาใน Line Voom เหมือนเดิม นะครับมีอะไรอีกไหมที่เราต้องรู้ ก็ไม่มีแล้วเนาะนะครับก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวเราลองออกมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะกดปิดไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอา ค้าง <laughs> มันค้างนะครับมันค้างมันค้างต้องขออภัย เพราะว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเออมือถือผมช้าหรือเครื่องผมช้านะนะครับอ่ะนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะออกไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าไทม์ไลน์หลักของเราซิอ่ะเห็นไหมครับหน้าไทม์ไลน์หลักของเราตรงนี้เราจะมีบัญชีทางการเพิ่มขึ้นมาแล้วหนึ่งอัน ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างบัญชีเพิ่มได้ไหมก็กดตรงนี้นะครับสร้าง นี่เลยเห็นไหมครับเขาก็จะให้เราสร้างได้ นะครับสร้างได้ ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเราต้องการลบล่ะ ลบในบัญชีตัวนี้ออกมามาได้ไหม ลบบัญชี มีไหมลบให้เราลบบัญชีไหมอ่ะเนี่ยนะครับ ก็จะมีให้เราลบบัญชีออกได้อ่ะเดี๋ยวผมลองลบดูนะ ปั๊บลบไปแล้วนะครับปึ๊บ อ่ะลบไป อ่ะแล้วก็กดเข้ามาสร้างใหม่ โอเคพอเรากดเข้ามาสร้างใหม่อ่ะเราก็จะมีบัญชีอันนี้เพิ่มขึ้นมากับอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว ในในครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสมัครบัญชี ของเราที่เรามีอยู่แล้วก็คือเราที่เรามี ไลน์ โอ เอ อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆโอเคไหมอันนี้ก็มาพามาสมัครสำหรับท่านที่ยังไม่มี ไลน์ โอ เอ นะครับ ท่านใดที่มีแล้วก็เดี๋ยวติดตามวิดีโอที่สองก็คือการสมัคร เชื่อมต่อกับบัญชีทางการที่มีอยู่นะครับ ฝากไว้โอเคก็แนะนำประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกท่านทุกท่านทุกท่านนะครับผมผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำตลาดนะครับเพราะว่าตอนนี้ ในใน Facebook เองเนี่ยก็ใครทำยิง ad อะไรต่างๆหลายๆคนยิง ad ได้หลายๆคนบอก ad แพงหลายๆคนยิงไม่ได้ โดนปิดเพจโดนอะไรเงี้ยนะครับก็ลองมาหาช่องทางอื่นดูนะครับ ยังไงเราทำวิดีโอใน TikTok อยู่แล้วเราก็เอาวิดีโอใน TikTok เนี่ยมาลงใน Voom ใน Line Voom ต่อก็ได้นะครับหรือเอาไปลงใน ในในลีดในลีดในลีดอ่าเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าลีดหรือลีดในลีดของของ Facebook ก็ได้ นะครับแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่า มันจะมีเงื่อนไขของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็อาจจะมีเงื่อนไขว่าห้ามเอาไปทำตลาดห้ามนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าจะช่วยเพิ่มยอดขายให้เราได้เพราะมันยิง ad ได้ด้วยแล้วปริมาณการใช้ ไลน์ของคนในประเทศไทยเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ ไลน์เป็นหลักอยู่แล้วติดต่องานติดต่ออะไรก็อยู่ใน ไลน์ นะครับเพื่อนๆนะลองดูแล้วกันเหมือนเดิมนะครับก็ก่อนจบฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด ด้วยนะครับก็จะหาข้อมูลเนื้อหาต่างๆมารวมไว้ที่นี่นะครับการทำตลาดออนไลน์หารายได้เสริมผ่านแพลตฟอร์มนะครับหรือเทคนิคต่างๆอะไรต่างๆที่น่าสนใจจะอยู่ที่ช่องนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ